ทักค่ะ
อ๋อครับ
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ก็นั่งรถไฟอยู่ครับ
ฉันรักคุณนะ
เอ่อคุณครับคุณเพิ่งเพิ่งเพิ่งเจอผมวันแรกคุณบอกรักกันแบบนี้เลยเหรอครับ มันไม่ไวไปเหรอครับ
แหม คนที่คุยกับคุณมาเป็นปีๆอ่ะเขาบอกรักเหมือนฉันหรือเปล่าล่ะคะ
เออ
คุณคะ
ครับ
ทักค่ะ
ครับ
ห้าบวกห้า เท่ากับเท่าไหร่คะ
เท่ากับสิบครับ
ผิดค่ะ
ผิดได้ยังไงครับ
ห้าบวกห้าเท่ากับสิบเอ็ดค่ะ
เป็นสิบเอ็ดได้ยังไงครับ
เพราะฉันคิดกับคุณเกินเพื่อนค่ะ
ผมว่าคุณคิดไม่ผิดหรอกครับ ผมว่าคุณโง่มากกว่า
คุณคะ ทักค่ะ
ครับ
เลิฟ แปลว่าอะไรคะ
นี่คุณแกล้งไม่รู้ภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับเนี่ย What ต่างหากที่แปลว่าอะไร ไม่ใช่ love
ทักค่ะ เป็นแฟนกันไหมคะ
ไม่อะฮะ
โอ๊ย เมื่อกี้จะพูดอะไรลงไปอ่ะ
ก็คุณบอกว่าเป็นแฟนกันไหม
เป็นค่ะเป็นแล้วอย่าเลิกนะคะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้ค่ะ
<laughs> คุณครับ
ค่ะ
ผมคุยกับคุณทีไรเนี่ยทำให้ผมรู้สึกหัวเราะตลอดเวลาเลยครับ
<laughs> เขินนะคะเนี่ยแสดงว่าเราสองคนน่ะเหมาะสมกัน
ใช่ครับเหมาะสมกันเพราะคุณน่ะก็เป็นแค่คนคุยขำๆ <laughs> ทักครับ
คุณคะ ทักค่ะ